กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ท่านเพื่อนได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะผมก็นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ของกลุ่มพระวัดระฆังนะมาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะครับ หรือพระมีพระแม่พิมพ์นี้อยู่ที่บ้านนะครับ จะได้นำมาร่วมกันรับชมและศึกษากันได้นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่สร้างนะครับผมในยุคกลางนะครับ เพื่อนๆดูพุทธศิลป์นะครับเห็นไหมมีเส้นผ้าทิพย์นะครับ มีขอบบังคับพิมพ์ทั้งสองด้านเลย นะ แม่พิมพ์นี้นะครับค่อนข้างพบเจอได้น้อยนะครับเพื่อนเป็นพระนอกพิมพ์นะครับ เป็นพระนอกพิมพ์ เห็นไหม เอกลักษณ์ของเขาก็คือเพื่อนดูนะครับ ฐานชั้นฐานหมอนชั้นที่สามเห็นไหมจะมีติ่งด้วยนะครับ เห็นไหม นี่คือ เอกลักษณ์ของพระวัดระฆังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะ เห็นไหมในกลุ่ม เจ ดี นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานบางองค์เนี่ยนะครับ ฐานก็จะมีติ่งนะ องค์นี้ดูได้ง่าย จากกายภาพเบื้องต้นนะครับเพื่อนเมื่อเราดูด้วยกล้อง ยี่สิบเอ็กซ์ สามสิบเอ็กซ์ ธรรมดานะครับ หลักการพิจารณานะครับกายภาพเบื้องต้นนะ หนึ่งนะครับดูความแห้งเก่าของเนื้อนะครับ ความแห้งนะครับ ลักษณะการยุบตัวหดตัวนะครับ รอยปริรอยรานในองค์พระเนี่ยนะครับ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงองค์ประกอบความเก่านะครับ ลักษณะทางกายภาพเห็นไหมฮะ นะครับเพื่อนดูเห็นไหมรอยปริรานนะครับ ความแห้งเนี่ยเป็นธรรมชาติ นะครับบ่งบอกได้ถึงอายุของพระนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับ พระองค์นี้ก็ลงรักนะครับ แต่รักนี่เก่ามากนะครับ ลอกล่อนไปหมดแล้ว นะ เห็นไหมเพื่อนดูพุทธศิลป์นะครับ ดูด้านข้างเห็นไหมพระนี่ค่อนข้างจะบางนะครับเพื่อนพระนี่บางนะ บางกว่า สมเด็จวัดระฆังพิมพ์อื่นเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ พระค่อนข้างจะบาง นะองค์นี้วันนี้ก็นำมาแบ่งปันให้กับแฟนพระเครื่องนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะเก็บสะสม นะครับ พระองค์นี้นะ สองหมื่น บาทนะครับทักมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ ท่านติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ให้ราคาถูกๆเลยนะครับ แบ่งปันกันไปนะ อย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ท่านใดมีอย่างนี้ก็แท้ทุกองค์นะครับ ลักษณะเนื้อหาแบบนี้นะครับ เนี่ยแห้งเก่ายุบตัวหดตัวนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ทำเก๊กันได้ง่าย นะ ไม่ใช่จะทำเก๊กันได้ง่ายนะครับเพื่อนจำไว้เลยนะ เนี่ยเป็นพระผมว่าน่าเป็นพระยุคกลางที่ทำก่อนพิมพ์ช่างหลวงนะครับเพราะว่าพระวัดระฆังยุคปลายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็จะมีความหนานะครับสร้าง พิมพ์นี่หนาขึ้นนะครับแล้วก็สวยขึ้น นะ พิมพ์พระมีความหลากหลายมากขึ้น ก็จะแตกต่างนะครับ กับพิมพ์นี้ พิมพ์วัดระฆังนะครับที่มีเส้นผ้าทิพย์เนี่ยนะครับก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับ ที่มีเส้นผ้าทิพย์เนี่ยนะฮะ เหมือนพิมพ์ในองค์เสียนะครับก็มีนะองค์เสียนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะฮะ อันนี้เราก็ตีเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันนะครับ อาจจะแตกต่างแม่พิมพ์นี้สร้างก่อนอีกนะครับ นะผมว่าสร้างก่อนนะครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบเนื้อหานะครับลักษณะพุทธศิลป์เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่าง เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหม ผมได้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ องค์นี้ ใครบอกว่าเนื้อหาแบบนี้พิมพ์นี้เก๊อย่าไปเชื่อนะครับเพื่อนอย่าไปหลงเชื่อนะครับไม่งั้นนั้นท่านจะเสียพระแท้แน่นอนนะครับ ถ้าท่านไปเชื่อพวกกลุ่มเซียนห้างนะครับหรือพวกที่ดูตำหนิดูพิมพ์อย่างเดียวเนี่ยนะครับ พวกนี้มันบอกอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่จะบอกได้คือองค์พระนะครับเราต้องพิจารณากายภาพนะครับ ของเนื้อพระด้วย เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหม รอยปรีรานของเนื้อ เห็นไหม ลักษณะการยุบตัวหดตัว เนี่ยเพื่อนดูนะครับนี่คือความเก่านะครับ เนี่ยดูรอยปริ <laughs> ดูความแห้งเห็นไหมเป็นธรรมชาตินะครับ นะนี่คือความแห้งเก่าที่เกิดขึ้นตามสภาพและกาลเวลาของพระแท้นะครับจะเกิดขึ้นในพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของปูนนะครับมวลสารในการผสมในการปั้นเนื้อนะครับเพื่อนก็จะไม่ใช่ว่า สีสันวรรณะจะเหมือนกันไปทุกองค์นะครับในกลุ่มพระวัดระฆังเนี่ยนะมีความหลากหลายนะครับเพราะว่าพระเนี่ยก็ไม่ได้สร้างน้อยๆไม่ได้สร้างแค่วาระเดียวนะครับ สร้างหลายครั้งหลายคราหลายวาระนะครับ เพราะฉะนั้นพระแท้ในกลุ่มพระวัดระฆังนะครับก็ย่อมมีความแตกต่างกันไปนะหลากหลายเหมือนกัน นะครับท่านใดจะเก็บสะสมนะครับ ขอให้พระแท้ไว้ก่อนนะครับจะนิยมไม่นิยมอันนี้มันไม่ไม่ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรนะครับกับพุทธคุณนะกับคำว่าแท้ไม่แท้ นะ ไอ้คำว่านิยมนิยมเนี่ยนะครับมันอยู่แต่ในพวกเซียนห้างเซียนกากแค่นั้นนะ นะครับ แล้วต่อไปจะมาบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้นะครับประเมินค่าไม่ได้ราคา เป็นสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยนะครับ ต่อไปถ้าคุณจะไปเอา แอบอ้างนะครับว่าพระองค์นี้ราคายี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ยนะครับ ตีค่าไม่ได้เนี่ย มันพูดได้ยากนะครับเพื่อนต้องผ่านการตรวจสอบเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นทุกคนก็สามารถที่จะ นำไปประเมินค่าไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า พระบางองค์นะครับก็ตรวจจากสถาบันที่ถูกต้องนะครับตรวจจากแลบตรวจจากหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นหลักฐาน อ้างอิงยืนยันได้มากกว่านะครับตำหนิ นะครับพูดง่ายๆได้มากกว่า คำว่านิยมนะครับคำว่าตำหนินะครับ นะก็ให้เพื่อนได้รับชมนะครับไว้เป็นตัวอย่างนะฮะ เห็นเพื่อนดูนะครับ ผมพยายามที่จะถ่ายภาพนิ่งอย่างนี้เพื่อนได้ดูบ้างนะครับ ถ่ายภาพสีองค์จริงนะครับลักษณะเนื้ออย่างเงี้ยนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยนะครับท่านไม่มีกล้องกำลังขยายสูงนะครับเราไปดูภายในนะครับบางท่านไม่มีกล้องก็ท่านไม่เข้าใจนะครับจุดที่กล้องธรรมดานะครับ ยี่สิบเอ็กซ์ สามสิบเอ็กซ์ หกสิบเอ็กซ์ มองไม่เห็นเนี่ยนะครับมันก็มองยากถ้าเราไม่มีกล้องนะศึกษาตาม นะแต่ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนได้เห็นลักษณะเนื้อนะครับ สีสันวรรณะความแห้งเห็นไหมฮะ ร่องรอย ปริรานนะครับหดแห้งเก่าเนี่ยนะครับ เวลาท่านส่องพระดูพระท่านก็จะได้ดูลักษณะกายภาพเบื้องต้นนะครับแบบนี้ได้นะครับผมบอกไว้เลยนะ เนี่ย นะครับสีเป็นยังไงนะครับสีในพระสมเด็จแม่พิมพ์เดียวกันก็อาจจะแตกต่างนะครับกันไปได้นะแต่กายภาพโดยรวมก็คือความหนึบแน่นลักษณะการหดตัวนะครับความแห้งเก่าความเหี่ยวย่นของเนื้อปูนนะครับในพระแท้วัดระฆังทุกองค์จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพนะครับทุกองค์นะครับ เพราะว่ามวลสารหลักเขาเนี่ยก็คือปูนเปลือกหอย นะครับ ปูนเปลือกหอยนะที่ได้จากเปลือกหอยหลายๆชนิดนะครับ มีทั้งเผาและไม่เผานะครับแคลเซียมเนี่ยนะครับเป็นแคลเซียมทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราศึกษาลักษณะทางกายภาพเนี่ยนะครับก็บ่งบอกได้ถึงความเก่านะอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราทำความเข้าใจและดูเป็นนะครับ ก็ให้ดูแค่นี้พอนะครับถ้าท่านเข้าใจลักษณะทางกายภาพเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ยากเลยนะในการพิจารณาพระแท้นะครับถ้าเราจะเก็บสะสมพระสมเด็จให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่ยากนะครับ กล้องกำลังขยายนะครับราคาไม่กี่พันเองนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าจะซื้อแบบดีๆก็นะ หลักหมื่นขึ้นไปนะครับแต่ถ้าท่านเข้าใจแล้วดูเป็นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า กล้องกำลังขยายสูงไม่จำเป็นก็ได้นะครับ นะ ถ้าเราไปเจอเลือกแบบพระแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยนะครับท่านมีเนื้อหาแบบนี้ลักษณะกายภาพแบบนี้ทั้งสิบองค์ก็แท้ทั้งสิบองค์นะครับเพราะมันจะมาอบเก๊ปั๊มเก๊กันไม่ได้นะครับ เนี่ย นะครับแห้งปลีรานตามธรรมชาตินะครับผดเหี่ยวนะมีทั้งเม็ดปูนดิบนะครับงอกอยู่ในเนื้อเยอะแยะนะครับองค์เนี้ย นะ โอเคนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนท่านช่วยกดติดตามกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะไปเน้นทำช่องเหรียญนะครับก็ไม่ค่อยได้นำพระลงช่องพระสมเด็จเท่าไหร่นะครับ อ่าสลับกันไปว่างผมก็จะนำพระมาลงนะครับให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ